สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็น Boxing Day นะคะ แม่บ้านก็ ขอ Merry Christmas สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ Happy New Year นะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ วันนี้เป็น Boxing Day นะคะ ปกติแล้ววิถีชีวิตของคนที่ออสเตรเลียเขาก็จะไปปิกนิกอะไรกันตาม park ตามชายทะเลนะคะ แต่ว่าวันนี้ แม่บ้านมีธุระนิดหน่อยก็ออกมาข้างนอก ที่จะไปซื้อของนะคะ ก็เลยแวะมาเติมน้ำมันจะให้เพื่อนๆดู เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ปั๊มน้ำมันของออสเตรเลียนะคะ ก็จะไม่ค่อยใหญ่โตโอฬารเหมือนของเมืองไทยนะคะ ถ้าปั๊มใหญ่จริงๆเขาจะอยู่บนไฮเวย์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อเป็นตามถนนหนทางในเมืองก็จะปั๊มเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูว่าวิธีการที่เขาเติมน้ำมันเขาทำยังไง เขาจะไม่มีคนมาเติมให้เหมือนที่บ้านเรานะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพ่อบ้านกำลังเติมอยู่ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นหัวจ่ายแล้วก็จะบอกประเภทของน้ำมันนะคะ แล้วก็ คุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็เติมไป แต่ถ้าเขาจะมีสองระบบก็คือถ้าเราจะจ่ายเป็นการ์ดหรือว่าเป็นเงินสดเราเดินเข้าไปจ่ายในตรงแคชเชียร์ที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะคะมินิมาร์ทก็ได้ แต่ว่า ถ้าเราจ่ายตรงเครดิตตรงหัวปั๊มเลยก็คือ เราก็ บอกเขาไปว่าเราจะเลือก คีย์เอาน้ำมันที่เราต้องการแล้วก็เติมนะคะ ซึ่งคนที่เปิดระบบหัวเปิดจ่ายน้ำมันก็จะคือแคชเชียร์ที่เขาอยู่ใน ร้านนะคะ เขาจะดูจากกล้องวงจรปิดว่า น้ำมันหัวไหนต้องการเติมนะคะ เขาถึงจะเริ่มเปิดนะคะ เดี๋ยวรอพ่อบ้านเข้าไปจ่ายเงินค่ะ ที่ออสเตรเลียอย่าง เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมี การแบบ ฉุดชิงวิ่งราวขึ้นบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ก็คงไม่เยอะมากเหมือนประเทศอื่นๆ แต่ว่า ภาคหลังจากที่แม่บ้านเริ่มมาอยู่ออสเตรเลียได้ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองปีเนี่ยนะคะ ตอนแม่บ้านมาใหม่ๆเนี่ยค่ะ จะไม่ค่อยมี จะไม่ค่อยไม่มีเลยค่ะ เรื่องแบบนี้ไม่ค่อยจะได้ยินนานๆจะได้ยินครั้งหนึ่ง แต่ว่าพอภาคหลังๆมานี้เริ่มได้ยินถี่ขึ้นก็ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไร อาจจะเป็นเพราะว่า ออสเตรเลียเปิดรับ รับพวก คนจากประเทศต่างๆเข้ามาอยู่เยอะหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะก็ไม่ได้โทษว่าประเทศไหนอะไรยังไงแต่ว่าสังคมก็น่ากลัวขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีคนแก่ๆมาเติมน้ำมันนะคะ ก็จะมีวัยรุ่นที่เขาติดยาหรือว่าเขา ต้องการเงินอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มากระชากกระเป๋าแล้วก็ขับรถแกหนีเฉยเลยอย่างนี้ก็เคยมีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อบ้านมาแล้วเดี๋ยวแม่บ้านไปต่อค่ะสวัสดีค่ะ